ถังนี้มันสามารถบรรจุได้กี่กิโลครับ
ได้50โลครับ
50
30โล50โลแล้วแต่ครับ
ครับ
มันอยู่ที่วัตถุดิบที่เราใส่ไป
ครับ50กิโลเราจะได้น้ำมันกี่ลิตรครับ
50กิโลได้น้ำมัน50ลิตรครับ
เวลาในการกลั่น50กิโลนี่เราใช้เวลาการกลั่นกี่ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงครับ
ครับ
1ชั่วโมงแรกน้ำมันเริ่มออกแล้วครับแล้วก็จะออกไปเรื่อยๆครับ
ต้นทุนในการผลิตต่อครั้งเนี่ยหมดค่าเชื้อเพลิงไปกี่บาทครับ
แล้วแต่แบบท้องที่ครับไม่เหมือนครับบางทีเชื้อเพลิงเนี่ยน้ำมันกิโลเนี่ยเรามาลิตรละ4 บาท5 บาท
ครับ
บางที่ก็10 บาท
ครับ
ครั้งหนึ่งเราจะใช้ประมาณ6 ลิตรครับ
6 ลิตรเอาตีไปเต็มที่10 บาทก็60 บาท
60 บาทครับ
60บาท
พลาสติกที่เรามาขยะเราซื้อมารวมๆก็โลละ4 บาท
ผสมไหมครับเวลาเราเอาไปใช้งาน
ถ้าเป็นแบบการเกษตรแบบเครื่องเบนซินนะครับ ที่ว่าสูบเดียวไม่ต้องผสมครับ
คือ
แต่ถ้าเราจะใส่พวกมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถ4สูบรถเก๋งรถอะไรเราผสมท้องตลาดครึ่งๆครับ
นี่คือน้ำมันเบนซิน
ใช่น้ำมันเบนซินที่เราได้มาครับเนี่ยครับออกมาอย่างนี้เลยครับ
โอ้ใสมาก
นี่แหละค่ะ ไม่ต้องกรองค่ะ แต่พี่ลินเอาท้ายท้ายไม่ต้องใส่ไปนะ
ไม่เป็นไรมีกล้องอยู่แล้ว
แต่มันมีกรองอยู่แล้วแต่ท้ายๆไม่ต้องใส่เราลินเฉพาะเอาแค่ข้างบนสะอาดๆนะคะ
ที่ ป๋ามาขอเป็นลูกศิษย์ด้วยคนได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ
นะ
ได้ค่ะค่อยๆลินเลยค่ะ
ก็มา
พอค่ะพอค่ะเดี๋ยวมันจะมีก้นขยะค่ะ เนี่ยแหละค่ะเห็นไหมก็ก้นขยะเราไม่เอาแต่เราก็มีเครื่องกรองค่ะแต่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรติดอยู่แล้วค่ะ
ลอง
ค่ะ
ผมทำคือลงสีนะป๋า
อืมค่ะ
แล้วควงเบามากครับ
ตรงเบาใช่ไหม
ครับ
เห็นไหม